เราทำข้าวกล่องเนี่ยวันละ สองร้อยถึงสี่ร้อย ชุดแจกให้กับบุคลากรการแพทย์ บางทีก็ในที่ชุมชนบ้าง หรือในโรงพยาบาลสนามบ้างอะไรบ้างเงี้ยฮะเขาเป็นด่านหน้าเพราะฉะนั้นเขาต้องได้รับอุปกรณ์ที่ดีที่สุด นั่นคือเรื่องของอาหารกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นเขาต้องได้รับอาหารที่ดีด้วย เราก็เลยตั้งใจทำแบบนี้ทุกวันนะไม่มีวันหยุด โครงการนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่โครงการหรอก มันเป็นสิ่งที่ครอบครัวเราตั้งใจที่จะทำแล้วเราก็ทำกันมานานแล้ว ทำมาหลายเดือนแล้วนะฮะ คือเราทำข้าวกล่องเนี่ยวันละ สองร้อยถึงสี่ร้อย ชุด แจกให้กับแพทย์พยาบาล แล้วก็บุคลากรการแพทย์นะฮะทุกคน แล้วก็บางทีก็ในที่ชุมชนบ้าง หรือในโรงพยาบาลสนามบ้างอะไรบ้างเงี้ยฮะ ซึ่ง อย่างอย่างวันนี้ช่วงนี้เราก็จะไปที่โรงพยาบาลบ่อยหน่อย เพราะว่าแพทย์พยาบาลเนี่ยบางที เอ่อเราอยากให้เขาเนี่ยได้รับอาหารที่ ที่มันดีๆอะฮะที่มันเต็มปากเต็มคำเพราะฉะนั้นร้านเราเราเกิดมากับร้านอาหารด้วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้เขาเราถือว่าเราเป็นเป็นด่านหลังอ่ะเขาเป็นด่านหน้า เพราะฉะนั้นเขาต้องได้รับอุปกรณ์ที่ดีที่สุด นั่นคือเรื่องของอาหารกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นเขาต้องได้รับอาหารที่ดีด้วย เราก็เลยตั้งใจทำแบบนี้ทุกวันนะไม่มีวันหยุดฮะ
ก็ลงมือทำเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ทำเองเพราะว่าจริงๆเราอยากจะมาดูด้วยแหละว่าความเรียบร้อยอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าเราเห็นท่านเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้เขาได้ทานแล้วก็จะได้มีพลังไปสู้ต่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็เราเป็นคนชอบมาทำกระจุกกระจิกอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มามามาคอยเช็คร้านด้วยแล้วก็จริงๆมาดูออเดอร์ด้วยเพราะเราก็ยังขายอยู่ เราไม่ได้ปิดร้าน
ออเดอร์เราเราแล้วเมนูอาหารในแต่ละวันที่เราจะให้คุณหมอทานให้แพทย์พยาบาลทาน เราคิดเองด้วย แล้วจูนก็บางเมนูก็ปรุงเองด้วย
อืม
ลงไปทำเองด้วยนะฮะซึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้
ค่ะ
ให้ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะฮะแล้วก็เอ่อ ให้ ถือว่ามันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะฮะให้กับแพทย์พยาบาลบุคลากรการแพทย์ทุกคน
แล้วอย่างอย่างที่เข้ามาที่บอกเมื่อกี้ก็คือเรามามาดูออเดอร์แต่ละวันเพราะว่าร้านเราเป็นยังเปิด Delivery อยู่ยังไม่ได้ปิดค่ะก็อย่างน้อยก็มาคอยดูว่าเด็กส่งอาหารครบไหมขาดอะไรไหมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าได้มาเข้าร้านเช็คหลายๆอย่างด้วยค่ะ
อืม
เรียกว่าเอ่อการขายออนไลน์ก็ยังมีมาต่อ
อืม
ยังมีอยู่ค่ะเรายังไม่เคยปิดเลยค่ะเรายังเป็น
ฮะ
Delivery ทั้งสองสาขาอยู่ค่ะ
ธุรกิจการค้าทำมาหากินของเราเราก็ยังดำเนินต่อหากินจากธุรกิจร้านอาหารจูนก็หากินจากธุรกิจการขายของในออนไลน์ด้วย
ขายของออนไลน์ก็ยังขายอยู่ทุกวันค่ะ
นะฮะ ทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาขายอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกฮะเรา พอเราเรา เราหาเงินได้ส่วนหนึ่งที่เราคุยกันไว้ก็คือมันจะต้องมีส่วนหนึ่งของครอบครัวที่เราจะต้องไปช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนกว่าคนที่กำลังสู้อยู่อย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็คือคือสิ่งหนึ่งที่ครอบครัวเราตั้งใจทำนะฮะ
เราทำมาทำมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
แน่นอนว่าแบบนอกจากแพทย์พยาบาลก็ต้องมีประชาชนคนเดือดร้อนต้องเข้ามาหาพี่ๆ
เยอะมาก
ด้วยด้วย
อันนี้เรา
ฮะ
ช่วยเหลือหรือบอกเขายังไง
inbox มา
ฮะ
inbox มาเรื่องขอความช่วยเหลือ มีเรื่องส่วนมากจะเป็นเน้นเรื่องตังค์อะค่ะ จูนก็ชัดเจนเลยว่าพี่ช่วยหนูได้ทุกอย่าง พี่ขอเรื่องเงิน พี่ขอไม่ เพราะว่าโดนทั้งมิจฉาชีพก็โดนมาแล้ว
อืม อ่าฮะ
ให้โอนตังค์จะเคลียร์นู่นให้คือเรา เราเราพร้อมที่จะให้แหละตอนนั้น แต่เราไม่มาไม่เราจะไม่ให้เขามาโอนคืนเราแล้วเพราะเราให้เขาอยู่แล้ว
ถึง ก็
แต่หลังๆเราก็ไม่ไหวเรื่องเงินจะให้เขาแล้วบอกว่า พี่ขอเป็นเป็นกล่องยาหรือว่าเป็นอาหารให้อย่างนี้ได้ไหมหนูเอาที่อยู่มาแล้วพี่ก็ส่งให้
เออเออ คือตอนนี้เราก็มีโครงการอีกนะฮะเราจะทำกล่องกล่องยากล่องเอ่อช่วยเหลือ
ค่ะ
First Aid เนี่ยให้กับเอ่อผู้ลำบากด้วยนะฮะที่ทั้ง Hospital ทั้งเอ่อโรงพยาบาลสนามเดี๋ยวเราจะทำในขั้นตอนต่อไปอีกนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อก็ เดี๋ยวสำหรับ ร้านอาหารเนี่ยใครที่เอ่ออยากจะร่วมบริจาคกับเราคงเป็นเงินเราคงไม่ไม่ไม่รับนะฮะแต่ถ้าเป็นเอ่อวัตถุดิบนะฮะ
เงินเราไม่รับเลยค่ะ อาหารแห้ง
ข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าเอ่อกุ้งหอยปูปลาหรืออะไรต่างๆเอามาช่วยกันได้เลยนะฮะวัสดุที่จะมาทำอาหารได้เนี่ยเอามาไว้ที่ร้านรัชดาซอยสี่ได้เลยเรากำลังต้องการอยู่เยอะมากเพราะเราทำทุกวันนะฮะ
มาได้เลยค่ะ อืมใช่ใช่
ฮะส่วนเรื่องโปรเจกต์ของของเรื่องของยาพวกนี้เราก็กำลังประสานงานหามาจากหลายๆที่นะฮะแล้วก็เอามารวมกันแล้วทำเป็นแพ็คกล่องโดยที่เรามีแพทย์ที่ปรึกษาด้วยนะฮะเราก็จะทำตรงนี้ให้มันเกิดเป็นภาพให้มากที่สุดมีหลายหน่วยงานที่กำลังทำกันอยู่แล้วล่ะแต่เราขอเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งเล็กๆนะฮะลงไปช่วยด้วยเพราะว่าตอนนี้มัน กำลังคนกำลังต้องการเยอะเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องลงไปช่วยตรงนั้นด้วยฮะช่วยๆกันครับ